วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆ มาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ดูล้ำยุคสุดๆ แต่กลับมาเจอกับประเด็นเรื่องข้อมูลส่วนตัวของเรา แล้วก็จบลงด้วยการปะทะกันครั้งใหญ่กับหน่วยงานกำกับดูแลของไทยครับ คำถามนี้แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย การที่เรายอมให้ข้อมูลที่เป็นส่วนตัวและสำคัญมากๆ อย่างม่านตาของเราไป เพื่อแลกกับผลตอบแทนบางอย่างเนี่ยมันคุ้มกันจริงหรือเปล่า แล้วเส้นแบ่งมันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันก่อนเลย มาทำความรู้จักกันก่อนว่าไอเดียของ Worldcoin เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมถึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาได้ ต้องบอกว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยยิ่งใหญ่มากเลยนะครับ โปรเจกต์นี้มีคนดังอย่าง SamAltman ที่ทำ OpenAI อยู่เบื้องหลังด้วยนะครับ เป้าหมายหลักๆ ก็คือการสร้างระบบที่เรียกว่า Proof of Personhood หรือถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือ เป็นระบบที่มายืนยันว่าเราเนี่ยเป็นคนจริงๆ นะ ไม่ใช่บอทหรือ AI ที่สร้างปลอมขึ้นมาในโลกออนไลน์ครับ แล้วขั้นตอนของเขาเนี่ยมันก็ดูง่ายแล้วก็ล้ำมากๆเลยนะครับ แค่โหลดแอปพลิเคชัน ไปหาเจ้าลูกแก้วกลมๆ ที่เรียกว่า Orb แล้วก็จ้องเข้าไปแป๊บเดียว แค่นั้นเลย เราก็ได้ทั้ง WorldID ที่เป็นเหมือนบัตรประชาชนดิจิตอลแล้วก็ได้เหรียญคริปโต WLD มาฟรีๆด้วย ไอ้ความง่ายนี่แหละครับที่ทำให้คนนับล้านทั่วโลก แห่กันไปทำรวมถึงคนไทยด้วย แต่เรื่องที่ดูเหมือนจะไปได้สวยเนี่ยมันก็ต้องมาสะดุดครับ เมื่อหน่วยงานกำกับดูแลของประเทศไทย ได้ลงมาจัดการแบบเรียกว่าเฉียบขาดเลยทีเดียว และนี่แหละครับคือคำสั่งฟ้าผ่าที่เข้ามาเปลี่ยนเกมทั้งหมด คณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือที่เราเรียกสั้นๆว่าสคสเนี่ยได้ออกคำสั่งทางปกครองให้หยุดกิจการเก็บข้อมูลม่านตาทั้งหมดในประเทศไทยทันที ซึ่งสำหรับบางคนเนี่ยอาจจะมองว่ามันคือจุดจบของโปรเจกต์นี้ในบ้านเราเลยก็ว่าได้ครับ แต่พีคไปกว่าการสั่งให้หยุด ก็คือคำสั่งให้ลบข้อมูลครับ เขาสั่งให้ลบข้อมูลม่านตาของคนไทยจำนวนกว่า 1.2 ล้านคนทิ้งทั้งหมดเลยนะครับ แถมให้เวลาแค่ 7 วันเท่านั้น โห ลองนึกภาพตามนะครับ นี่คือข้อมูลชีวภาพที่สำคัญมากๆของคนเป็นล้านๆคนเลยนะ ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ อยู่ดีๆ มาสั่งระงับเลยเหรอ จริง ๆ แล้วไม่ใช่เลยนะครับ สไลด์นี้จะโชว์ให้เห็นเลยว่ามันมีที่มาที่ไปนะ สคสเขาตรวจสอบเรื่องนี้มาหลายเดือนแล้วครับ ตั้งแต่เริ่มเจอความผิดปกติในเดือนพฤษภาคม มีการเรียก Worldcoin มาคุยถึง 2 ครั้ง แต่ก็ดูเหมือนว่าจะเคลียร์กันไม่ลงตัว จนสุดท้ายก็นำมาสู่คำสั่งเด็ดขาดในเดือนพฤศจิกนี่แหละครับ มาถึงคำถามสำคัญที่สุดครับ และตกลง Worldcoin ทำอะไรผิดกันแน่ ทำไมถึงโดนเล่นงานหนักขนาดนี้ในแง่ของกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ PDPA ของไทย ประเด็นหลักๆเลยนะครับ มีอยู่ 2 ข้อที่ถือเป็นการละเมิดกฎหมาย ข้อ